ต่อเลยคุณเร็ว เต้นแรงมากคุณเร็ว เร็วเร็วเร็ว พอแล้วคุณพอแล้ว
ไอ้เร็วเฮ้ย
อย่า
เขาเป็นสเล
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าตรงจังหวะตรงนี้ใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนเมื่อกี้เลยครับดีมากจ้ะ
หลบแดดไหมลูกแหมแต่เพราะแสงมั้ง ทำอะไรก็โดนว่ากันโดนคน
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเหี้ยเลยวะกูเห็นตก
ตกไม่เป็นอยู่ ว่างขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไว้กูเคลียร์งานที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวกูกลับมาเลย
ขอบใจไปเถอะมึง
ไม่ซื้อ
เขาบอกว่าเออ
แต่ฉันสั่งของอร่อยมากิน ได้ ส่วนมึงก็จะได้ไม่ต้องเดินเยอะใช่ไหม
เอ้าเฮ้ย มึงรอก่อนดิ
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหมจ๊ะ
เตรียมมาตั้งนานกระดุดหนึ่งกระดุดสองก็บะ
ไม่ถามว่าหึง
จริงไม่ได้หึงอะไรเลยที่ ที่หันไปมองเพราะว่ารอนานมากแล้วแล้วก็ดูแบบ โดนทิ้ง พูดใหม่ดิ ไม่หึง พร้อมมาก ไปฉลองด้วย
อ่าเดี๋ยวอันนี้ อันนี้จะเห็น เนี่ยเบียร์นี่พิซซ่าทัฟเฟิลที่มึงชอบ
เนี่ยอันนี้พิซซ่าที่มึงชอบนะ
ส่ง mini heart นี่เราหันไปมองด้วยนะมีโรงเรียนนี่ ต่อเลยรีบปั่นเลยรีบปั่นเลยจงใจปั่นคราวหน้า คราวหน้าจองโรงแรม
คราวหน้าจองโรงแรมห้องเดียวกันก็ได้นะ อยู่ข้างๆกันเนี้ยขี้เกียจเดินไปกูขี้เกียจ
ด่าดอกไปเลย
อ่ะทีเนี้ยทีเนี้ยอ่าดันออก
ไปไป
ด้วยดันไปด้วยเลย
เอ้าทำไม
กูหิวนะเว้ยไม่ใช่กูกินก่อนเหรออะไรเราก็ดันมันออกไปเลย ไปไปรูปแอบแบบเราได้ไปสองรูปได้ไปสองรูปได้ไป อึ๊บอ่ะเต็มตัวกล้องหากล้องหากล้องเคลื่อนเคลื่อนไปกล้องเคลื่อนเคลื่อนไป
เป็นสเล
โบเบ้ปะ เวอร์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 
แค่ถามว่าชอบว่าชอบใช่ไหมแค่นั้นแล้วก็ลุกฮือขึ้นมาจูบเลยรับมันรับไม่ได้
คุณจูบผมก่อน
ไม่เมื่อกี้มันอะไรผลักมันลงมาจุมันก็เลยจูบ ไม่ได้เริ่มก่อน
ถูกไหมเอาเรื่องดูพัก
แล้วถ่ายคัดหนึ่งทีต้องเติมลิปทีถ่ายเสร็จลิปหมดปาก
ปากพี่
โอ้ยไม่จูบกันนานเนาะพี่พิษเนาะ
แล้วจูบกันล่าสุดก็ปีที่แล้วเลยเนาะพี่พิษเนาะ
ตายแล้ว
ชีวิต
ได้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 
นี่กูต้องมาเจออะไรเนี่ย
อ้าวเทียนอันนี้ดับเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้ว
เติมอะไรเทียนเลยนะ
เขาบอกเขาเขียนมาแล้ว
ไม่จะคิดมากน้องชายของเขาหรอกแค่ทำได้ทุกอย่างมาจากคนอยู่เจ้าของที่แท้จริง ฮ่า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 
มีด้วยเหรอวะ กูดูไม่ได้หมดเลยเนี่ย
นั่นสิไม่มีใครมาเลยใช่ไหม
นั่นสิ ต้องหัวเราะไงดี
เสียหมดที่ทำมาทั้งเรื่อง พี่เอามาก่อนนะ
เราไม่ได้ทำบนเตียง
อุ้มเลยนะอุ้มเลยเนาะ
Action
สามครับสามสองบีครับหนึ่งที่หนึ่งสเลดกล้องเอบีครับ
สไลด์ลงมาเลยเมื่อกี้แบะ
แล้วมันจะเข้ารูพอดีไง
แบะ
บุบบุบบุบแล้วดันขึ้นบุบบุบบุบ อ๋อโอเคครับ
หากย้อนเวลาได้อีกครั้งวันนี้เรายังจะรักกันอยู่ใช่ไหม และคงเหลือเพียงแค่เงา ของเราที่ยัง